อ่ะโอเคค่ะ เปิดเพลงยัง อ่ะขอเพลงด้วยค่ะสำหรับพี่ๆสอเสือ
อ่ะโยกได้โยกได้โยกได้
จากเป็นคนที่ไม่เชยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้
ขอรับขอรับค่ะ
เจ็บมานานเจ็บไม่รักใคร เจ็บมาจากไปฉันเคยเก็บ อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดี การลองคบแค่เซ็งใจเจ้าของก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอที่ไหนถึงยาว ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันนิดเดียว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังคมตาย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
อ่าขอเสียงให้
โอเคขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า
อ่าแล้วมีก็จะบอกว่าสอเสือ
อยากเต้น น้องๆอยากเต้นได้อย่างนี้ไหม
สอเสือเรามาจากคำว่าแสดงชื่อเต็มๆของชมรมเราก็คือ
แสดง
ชมรมศิลปะการแสดง อ่าขอเสียงปรบมือให้ชมรมศิลปะการแสดงด้วย
อ่าขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ใครอยากอยู่ชมรมนี้ใครอยากเต้นเก่งเนาะ
อ่าสอเสือมาจากศิลปะการแสดง และคำว่าโรคำว่าโร
โรมาหรือยัง
โรมันมาจากคำว่าอะไร
โรโรอยู่ไหนจ๊ะ
อ่าขอเชิญน้องๆทีมโรด้วยนะคะ สอเสือไปแล้วนะ เดี๋ยวจะถามนะมาจากไหนบ้าง ใครตอบไม่ได้นะคะ
ใครอยากเต้นเก่งหรือว่าเต้นเป็นอยู่แล้ว
ลงไปในลงไปในถังสีเขียว
เข้าชมรมศิลปะการแสดง
อ่าห้า สี่
สาม
สอง
สองหนึ่ง
หนึ่ง เปิดเลยค่ะ
เย้ เสร็จแล้วจ้า
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ้าตัวเขามาเฉลย อ่ะยังยังไม่หมด
ยังไม่หมด โอเค อ่าโรตาแลก
โรตาแลก เป๊ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้เจ้าตัวเฉลยว่าคำว่าโรมาจากอะไร
เปีย
โลนะครับมาจากคำว่าโลตะแหลกรู้จักปะ ไม่รู้เออเดี๋ยวก็รู้
ไม่รู้
โลตะแหลกก็คือชมรมฝ่ายบำเพ็ญประโยชน์นะครับ ซึ่งเออจะพัฒนาความเป็นผู้นำนะแล้วก็มีการออกค่ายชนบทไปไปไปค่ายอนุรักษ์ไปค่ายสร้างอาคารเงี้ยมีงานตั้งแต่กรรมกรถึงงานเจ้านายให้คุณทำ อะไรครับแล้วรู้รู้ยังตึกแปดอยู่ไหนห้องชมรมอยู่ตึกแปดมองอ่าไม่รู้อีกนะนะถามได้ไงวะรู้นะ ตึกตรงนี้นะ หลังบาร์ใหม่ข้างบาร์ใหม่เลยอะตึกตรงนี้เลยมีลานกว้างอยู่มีลานอยู่ข้างหน้า
อ่ะจุดตรงนี้เลยจุดตรงนี้เลยนะ
นะครับ แล้วก็ วันที่ สิบสี่ถึงสิบหกอะมีงานเปิดโลกนะก็อย่าลืมมาสมัครกันนะ
อย่าลืมมาสมัครกันเนาะ
ชมรมโรตาแหลกนะครับ
อ่ะปรบมือให้พี่ๆโรตาแลกนะคะเป็นชมรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะ
เนาะ
ชมรมศิลปะการแสดงไม่สามารถได้
เปิดโลกนะฮะ อย่าลืมนะฮะ
อ่ะต่อไปคำว่า มังนะ
มอง
มงคำว่ามงขอสาวๆชาวประมงอุ้ยรู้แล้วอ่ะขอมงมง
ใคร อ๋อเหรอ มอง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 มาเร็ว
อ่ะเปิดเพลงเลยค่ะ
มองเจาะตรงนั้นเลยเหรอ โอเค เปิดเลย
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย
น่ากลัว
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับตับ
โอเค
อ่าขอเสียงปรบมืออ่ะเดี๋ยวให้เขามาเฉลยว่าคำว่ามงมาจากอะไรเนาะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ เหมือนเดิมจะหันหลังพูด
อะไร ไฮสวัสดีทุกคน พวกเรามาจากสโมสรนิสิตคณะประมงตรงเวลา
เย้
เราขอแนะนำฝ่ายดนตรีจากคณะประมง
เย้
ให้อยู่คณะประมงบ้างอะ
อย่ายกจ้ะ อย่ายก พี่ขอร้อง พี่ขอร้องจ้ะ อย่ายกจ้ะ
จะบอกว่าน้องคิดผิดแล้วแหละ ตอนนี้ยังคิดว่าทันไหมคะ ไม่ทันแล้ว ทันแล้ว เนี่ยเราเลย เออ
อ่ะโอเค
เราก็แค่นี้เราเนี่ย
ขอเสียงให้กับน้องๆคณะประมงด้วยค่ะ แล้วก็ ทีมดนตรีนะคะ